สวัสดีจ้ะวันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรลูกตาลลอยแก้วใส่ขนุน เมนูดับร้อนช่วงสงกรานต์ค่ะ บอกเลยว่าหน้าร้อนแบบนี้ต้องกินอะไรเย็นๆแล้วจ้ะลูกตาลหนึบๆใส่ขนุนเพิ่มความหอมดีมากเลยค่ะ วัตถุดิบน้อยพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยจ้า เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เดียนจะหั่นขนุน โดยวันนี้หั่นให้เป็นเส้นตามแนวของขนุนได้เลยนะคะ หั่นจนหมดแล้วนำไปพักไว้ค่ะ ต่อมาเตรียมลูกตาลกันเลยจ้า เดียนซื้อแบบแช่แข็งมาค่ะ ซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยนะ นำมาละลายน้ำแข็งด้วยน้ำสะอาด แช่น้ำสักครู่ให้คลายตัว หรือถ้าใครมีแบบสดก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นนำมาปอกเปลือกค่ะ สามารถใช้มือในการลอกเปลือกออกได้เลยนะ หรือถ้าปอกยากสามารถใช้มีดเล็กช่วยปอกได้ค่ะ ลูกตาลช่วยลดความร้อนในร่างกายค่ะ มีใยอาหารสูงทำให้อิ่มนาน และยังช่วยในการขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะ และก็ยังช่วยลดอาการท้องผูก จัดการเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มหั่นกันต่อเลยค่ะ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋า โดยหั่นเป็น4ส่วนค่ะแบบง่ายๆ หั่นจนหมดแล้วก็พร้อมลงมือทำแล้วค่ะ ตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่า2 ลิตร ใช้ไฟกลาง ตั้งให้น้ำเริ่มเดือด จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย600 กรัม วันนี้เดียนใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ตามด้วยใบเตยมัดปม แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ค่อยๆคนนะคะ คนไปเรื่อยๆ พอละลายดีแล้วเนี่ยตั้งให้เดือดสักครู่ จากนั้นตามด้วยลูกตาลที่หั่นไว้ค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ระวังกระเด็น แล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยขนุนที่หั่นไว้ ชอบมากชอบน้อยใส่ได้เลยค่ะแบบเต็มที่ไปเลย จากนั้นตั้งให้เดือดต่ออีกประมาณ5 นาทีค่ะ เรียบร้อยก็พร้อมทานแล้วจ้า ลูกตาลลอยแก้วใส่ขนุน เมนูของหวานที่ทำง่าย ทำขายก็กำไรดีนะคะ สูตรนี้วัตถุดิบไม่เยอะ ยิ่งทานแบบใส่น้ำแข็งยิ่งเลิศ อากาศร้อนๆกับเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ ทำทานกับครอบครัวได้เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ